โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาท้านักแข่ง EXP กับน้องปูนอะไรอย่างเงี้ยด้าน1-1อย่างเงี้ยใครแพ้ก็แบบหัวแบบใครแพ้หนึ่งหัวก็แบบหน้าขาวโป๊ะโบ๊ะอะไรอย่างงี้เลยอ่ะ คุณว่าคุณบอกว่าอยากโดนยิงเสิร์ฟหัวอะไรเงี้ยผมจะท้าแบบทุกคนเลยนักแข่งอะไรเงี้ยแล้วคุณอยากให้ผมไป แข่งกับใครก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะไปเล่น1-1กับน้องปูนแบบใครโดนยิงหัวหนึ่งตัวก็แบบโป๊ะหน้าขาวอะไรอย่างงี้เลยอ่ะโอเคปะ น้องปูนก็แบบได้หมดเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมอะไรเลยนะโอเคครับก็แบบอยู่ข้างๆกับน้องปูนเลยนะใครแพ้ก็โดนแบบโป๊ะหน้าของหน้าขาวอะไรอย่างงี้เลยนะ แบบ ต้องหัวนะแบบหัวยิงหัวอะไรอย่างเงี้ยใครแพ้ก็แบบโป๊ะหน้าขาวเม็ดพอโดนหัวก็ในทีนึงก็เม็ดหน้าขาวเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะน่าจะโดนผม เฮ้ยเฮ้ยคิดว่าตายหาละ มาดิน้องปูนไหวหรือเปล่าน้องปูน มาดิ เฮ้ยมาดิไหวหรือเปล่าน้อง ดิเป้ง <coughs> อ้าวน้องปูน ตายเลยเหรอกี้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยน้องปูนดูต้องหน้าขาวล่ะว่าไงหน้าขาว <laughs> หน้าขาวหน้าขาว อันนี้ใครไม่รู้ว่าเข้ามาหนึ่งคนเอาแค่แบบเขาขาวนี้ก่อน นะฮะดูนะฮะ แบบหัวปุ๊บหน้าขาวเลยน้องปูนมาดู <laughs> เอออันนี้ก็ใครไม่รู้นะผมก็ขอยิงไปเลยนะใครไม่รู้นะว่าผมไม่นี่มา น้องปูนก็หน้าขาวแล้วล่ะเกมแรก <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะช่วยแกก็ผมแบบตัวตึงอยู่แล้วผมว่า บอกว่าอะไรนะคุณบอกว่าเดี๋ยวโดนกลับน้องปูนบอกอย่างเงี้ยนะ อะไรนะ <laughs> เออก็แบบว่าเดี๋ยวผมแบบ70อะไรอย่างเงี้ยเลยละกัน โอเคแมนน้อง70อะไรอย่างเงี้ย แบบหัวละหนึ่งหน้าอะไรเงี้ยแบบ เข้าหัวก็หน้าขาวเลยอ่ะ อยากให้ผมไปแบบดวล1-1กับใครก็ คอมเมนต์ไว้นะถ้าผมจะไป ท้าเขาให้ละกัน เฮ้ย เฮ้ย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 ปั๊มยาก่อนครับปั๊มยาก่อนครับ จะตายจะตายมานะ เปิดอะไรวะ เฮ้ย มาดิน้องปูนมาดิ จัดเลยว่ะกินกันไม่ลงจริงเฮ้ย ตายว่ะโอ้โหน้องปูนแบบตึงจัดเลยว่ะ ดิ เฮ้ยกับข้าวหัว คนตัวอีกแล้ว ฮ่าฮ่า <coughs> คุณหวานผมละ เฮ้ย
First blood.
โอ้ตบตายว่ะโอ้ตายละตายละเฮ้ย โอ้ย โอ้โหกี้อ่อนให้ครับอ่อนให้ครับเกมไม่ตึงแต่เกมไม่ตึง เอาป่ะ พี่เพื่อนผิดว่ะเออซื้อถูกแล้วถูกแล้วพี่ซื้อดีเซิร์ตมาถูกแล้ว โอ้โหกี้ผมหน้าขาวเลยว่ะ โอ้ เกมต่อไป พูดเอาจริงยังพูดเอาจริงยัง เฮ้ย เฮ้ยพี่ตามบอลไม่ติด มาดีมาดีมาดี เฮ้ย โอ้โหอีกแล้วเข้าห่วยเลยโป๊ปะวะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วโอ้โหเกรียนหรือเปล่าวะใช้โปรแกรมเปล่าวะ โกงหรือเปล่าวะ โอ้โห เกรียนผมเปล่าวะ เฮ้ย โอ้ สองหัวแล้วว่ะ ไหวแล้วผมต้องเปิดหมดก่อนละไอ้ตอนนี้ผมเอาจริงละ อ่ะ การทุ่งหญ้า ใช่ดิสนามทุ่งหญ้ามา เฮ้ยฮ่าฮ่าหัวแตกฮ่า ว้าฮ่าหัวแตก <laughs> ดูครับดูครับผมชนะนะ <laughs> โอเคก็เกมต่อไปเลยนะฮะดูดิดูฝั่งซ้ายดูฝั่งซ้ายต้องปูนดิขาวโจ๊ะ แบบมันก็แบบอยากโดนแบบเต็มนงเต็มหน้าแบบหน้าขาวเลยอ่ะ2-2นะตอนนี้ก็2-2นะ <coughs> คุณไหวหรือเปล่า มาโดนชั่วเธอแน่น้องปุณโดนผมแน่ หัวละ เอาสิครับ เฮ้ย
First blood.
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหกระโดดไปยิงหัวผมเลยอะใกล้ เฮ้ย โอ้ จะไหวหรือเปล่าวะผมก็ไม่จะไม่ไหวว่ะเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ อะไรวะยาใกล้เลยนะน่ะยาจูบเลยนะน่ะ <coughs> 3-2ละ3-2ละ มาดีมา เฮ้ย อะไรอ่ะอีกแล้วโอ้โหยิงพลาดนิดเดียวตายอีกแล้วโอ้ โอ้มันแอคใส่ผมด้วยน้องปูนอ่ะ โอ้ โห โอ้โห โอ้ โอ้อะไรวะจะไหววะเนี่ย หัวคมเกิน ก็ดูเอาละกันครับอายุ12ยิงหัวโคตรคม เดี๋ยวผมจะไปท้าคนอื่นอีกใครอยากให้ผมไปท้าใครก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ผมจะไปท้านักแข่งทุกคนเลยใครอยากดูใครก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมไม่ได้เลย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกแล้วโอ้โห อะไรอ่ะเข้าหัวอีกแล้ว โอ้ ไม่ไหวว่ะเฮ้ยมันยิงหัวคมเกิน โอ้โห โอ้โหแบบเยอะๆเลยได้ป้าแป้งอ่ะ น้องคมเกินครับน้องคมเกินครับผมไม่ไหวเลยครับน้องคุณคมเกินดูดิผมยิงเข้าไป2หัวยิงไป5หัวแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่โดนหัวเลยเหรอ ได้ครับจะตายครับมาดิ ไม่ตายมันไม่เข้าหัวคนดู เออ ผมไม่เข้าหัวเลยวะ ฮ่าฮ่าเมื่อกี้น่ะตายเลยเหรอเฮ้ยน้องปูนเฮ้ย เฮ้ย เอาตรงไหนดีครับเอาตรงไหนดีครับ นี่ละกัน <laughs> ข่าวเลยนะน่า โอ้โหเหมือนเล่นแป้งอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆอ่ะ ตอนนี้ก็35แล้วครับตีตื้นครับตีตื้น เฮ้ยจะตาย เฮ้ย <laughs> หัวแตกอีกแล้วครับผมโอ้โหก็แบบ อ่อยให้น้องปูนอะไรอย่างเงี้ยเผื่อน้องปูนแบบว่าผมแบบ เอาตรงไหนครับน้องปูน เอาลงง่าผ่าละกันอ่ะ น้องเล่นปุงเล่นแป้งอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยน้อง นี่มันเล่นลิ้นว่ะ ต่อที่เกมต่อไปเลยนะเมื่อกี้ก็หัวแตกอ่ะน้องปูนหัวแตกก็คิดดูตัวตึงก็โดนผมตึงกว่าอะไรอย่างเงี้ย สกอร์ก็ไล่แล้วสูสีครับสูสี สีไหมครับน้องปูน 4-5นะ4-5นะ แบบใส่ต้องใส่ชุดกระเทยนะคนใส่ชุดกระเทยแล้วมันจะก๊อต <laughs> สะดุ้งแล้วผมยิงหัวสะดุ้ง มา 5-5เท่ากันละ เอาตรงไหนดีน้องปูน <laughs> นี่ก็ดูเอาหัวแตกน้องปูนยังหัวแตกอ่ะผมตึงกว่าเยอะผมจะบอกให้ โดนผมน้องปูนโดนผมน้องปูนยังร้องอ่ะ ขึ้นเลยขึ้นแบบ2เกมนะ2เกมนะ ไป2เกมนะมา ละ <coughs> เฮ้ย อ้าว ดาว ดู เฮ้ย มาก่อนละกัน ครับปักฝาไม่หน เป้ง ปั่นผมละผมปั่นผมละ เฮ้ย
First blood.
ฟุกก็เปล่า <laughs> โอ้น้องขี้โกงผมเปล่าวะ <laughs> มาเหลือปูนเหลือเกมนึงผมเหลือตั้ง2เกมนะ มาเกมนี้ตัดสินนะถ้าน้องปูนชนะผมก็คือชนะนะ มาน้องปูนอยู่ไหนวะ ตามมาละ เฮ้ย เฮ้ย เกมตึงจัดเลยว่ะเป้ง เป้ง เฮ้ย โอ้โหผมแพ้ว่ะโอ้โหน้องแม่งโคตรโหดเลย โอ้นักแข่งโปรลีโคตรโหดเลยครับผมยอมเลย โอ้ โห โอ้ ก็เรียบร้อยนะผมแพ้น้องปุณนะ แพ้5-2 5-7ก็ แต่ละคนหน้าขาวเลยก็ โอ้ เอาไป โอเคก็แพ้แล้วนะผมก็แพ้น้องปุณแล้วนะ ก็ดูแต่ละคนหน้าของหน้าขาวก็ ถ้าอยากให้ผมไปแบบวัด1-1กับใครก็คอมเมนต์ไว้นะครับ จะไปท้าแบบนักแข่งเอาแบบนักแข่งนะไม่เอาแบบสายไฮไลท์นะจะนักท้านักแข่งอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมไปติดตามน้องปุณด้วยนะครับ Facebook กับYouTube นะ YouTube ชื่อปุณก๊อตนะครับก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะ นี่ <laughs>